พี่ชายซีนพี่ก็เยอะนะจริงๆพี่ แรง S ได้นะ พูดตามตรง
นั่นดิได้ดูเป็นเรื่องราวของตัวเอง
โอ้โห จริง
อุ้ยเขาไปสู้ตัวเองจริงด้วย
เขาบอกว่าสู้กับหมาป่าในจิตใจกันซะเถอะ
แล้วพอเขาสู้เสร็จแล้วเป็นยังไงต่อก็จะเป็นเขา
เขา
รวมร่างกัน
ในชุดสีขาว
บักไข่
ก็
ในเรื่องจะเป็นตัวประกอบให้คนที่แข็งแกร่งยอมรับความเจ็บปวดให้คนอื่นอย่างนั้นเหรอโอ้ย ยากจังอะ ตีเขาไม่เข้าเลยแกทำไมฉันถึงเลือดลดเรื่อยๆอะ
เรามาโตะใช้เลือดในการตีน่ะ
เออแต่มานาโตะเขา เขาตีกินเลือดตัวเอง โอ้ไม่นะ
เอา
ถือว่านายเท่าที่นายต้องสร้างรังใหม่แล้ว ฉันจะก้าวต่อไปแทนนายเอง สลัดตัวถ่วงพวกนั้นทิ้งไปซะ กลายเป็น ราชาแห่งไวท์ฮาร์ต ตัวถ่วงเหรอนายคิดแบบนั้นจริงๆงั้นนายก็ ไม่สมควรเรียกตัวเองว่าโคมาโนะมานาโตะ เอ้ยอย่างนี้เขาต้องตะโกนชื่อตัวเองปะ มันดูดิโอ้โห
จงลูกโชน มาโรมานาโตะ
ลุกขึ้นมา
เฮ้ย
ฉันจะเอาจริงแล้วนะ
เดี๋ยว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 ถ้าไม่ได้ถือดาบแล้วพี่จะดีขนาดนี้พี่โยนดาบทิ้งไหมแล้วขึ้นเป็น S rank
อุ๊
เออ
เอ้า
เอา พังแล้ว เปิดใช้งานอุปกรณ์ล้มเหลวก็ต้องไปเปิดเองแล้วอะ โอ้มานาโตะเป็นโคตรเท่เลยเว้ยจริงๆฉันจะเปิดให้เองมานาโตะ สภาพดูไม่ได้เหมือนเดิมนี่นาย
โคตรเท่เลย
ฉันจะช่วยนายแค่ครั้งนี้อย่าเป็นตัวถ่วงล่ะ <laughs> มาเลย ไอ้เชี่ยโคตรเท่เลยเว้ยจริงมันโคตรเท่เลยมันไม่
หมดมันไม่เอสตรงไหนวะ
S ตรงไหนตรงไหนมันไม่
ไอ้คิดซีนี้ว่ะ
S บ้างไม่เข้าใจมันไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียวจริงๆ ช่วยด้วยพี่มูฟอ่อนไม่ได้